สวัสดีครับผมจากโกเกษตรของมนครับพี่น้องครับ คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งมัน สำปะหลังนะครับผม ตัวนี้เป็นมันเกษตรศาสตร์แล้วก็เป็นแปลงที่ผมจริงจัง จริงจังในการทดลองว่าระบบลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมันที่เป็นจังไดนะผมก็ ผมก็ได้ฝากพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆตามระยะ เพราะว่า แล้วก็ผมได้ออกมาเพื่อที่ที่ติดตามละ เป็นระยะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเวลาเราเฮ็ดเราต้องเฮ็ดเป็นระยะไปเรื่อยๆแม่นบ่พี่น้องนะครับผมว่ามันสิเป็นจังไดกับระบบ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเนี่ยประสิทธิภาพมันสิเป็นแบบใดแล้ว เราสิกล้าเสี่ยงไปเฮ็ดระบบนี้บ่นะครับผมเพราะว่าในระยะ เจ็ดแปด เดือนถึง สิบ เดือนเนี่ยเราสิกล้าเสี่ยงที่สิไปลงทุนกับการเฮ็ดระบบนี้บ่นะครับผมคลิปนี้ผมพามาเบิ่ง นะครับผมเต็มๆแล้วก็บรรยายไปนำกันนะครับผม สำหรับ นะครับผมตัวนี้ก็เป็นมัน อายุหนึ่งเดือนนะครับผมกับอีก สิบเก้ามื้อนะครับผมมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาปลูกวันที่ สิบ พฤษภานะครับผม นะครับผมก็ได้ สิบเก้า มื้อแล้วนะครับ ก็ ปลูกนะครับผมก็บ่ได้รองพื้นนะครับผมตัวนี้บ่ได้รองพื้นพี่น้องบ่ได้รองพื้น นะครับผม เริ่มต้นแรกก็แซ่ท่อนพันธุ์ด้วยปุ๋ยหมักเลยนะครับผม แซ่ท่อนพันธุ์ด้วยปุ๋ยหมักของเราเอง นะครับผม ก็ ยังบ่ได้ใช้ทุนในการบำรุงนะครับผมปุ๋ยหมักของเรา ที่นี่พอปลูกนะครับผมปลูกมาแล้วก็ ยังก็ให้ปุ๋ยทางใบนะครับผมตัวนี้ได้สามครั้งแล้วนะครับผม ตัวนี้ได้สามเที่ย เพราะผมผมให้บ่พร้อมกันเพราะว่าผมเลิกงานแล้วค่อยมาเฮ็ด ก็ยีมีไปเรื่อยๆทางพุ่นเขาทางพุ่นเขาก็สิได้แค่สองเที่ยนะครับผม อันนี้สามเที่ยนี่ที่ได้ประมาณนี่แหละกับบ่ถึงครึ่งดอกประมาณ ไร่กว่าๆนะครับผมที่ ที่ได้สามเที่ยเนาะนอกนั้นเขาได้สองเที่ย นะครับผมรอบสามผมยังบ่ให้นะครับ ให้บ่ทันเพราะว่าก็เวลามันหน่อยนะครับก็เรียนผมก็ยี่ให้ไปเรื่อยๆพี่น้อง นะครับผมเอา ผมก็ตัวนี้เนาะให้ปุ๋ยทางใบไปสามครั้งเนาะผมจะพาเบิ่งตรงที่ให้ปุ๋ยทางใบไปสามครั้งแล้ว นะครับผม แต่ว่าสามครั้งนี้งบประมาณของผมก็ยังอยู่ที่ ผมตีรวมเลยเป็นร้อยห้าสิบบาทเนาะ นี่คือมันสำปะหลังระบบลดต้นทุนที่งบประมาณอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาท หนึ่งเดือนกับอีกสิบเก้ามื้อพี่น้องก็ได้ประมาณนี้ นะครับผมได้ประมาณนี้นะฮอดตรงนี้นะครับนี่ฮอดแถวนี้ตรงไปนี่ผม อันนี้เป็นมันของไอ้เพิ่น ได้แปดเดือนเก้าเดือนแล้วตัวนี้ นี่นะครับ หนึ่งเดือนกับอีกสิบเก้ามื้อพี่น้องนะครับ ส่วนหนึ่งเดือนกับอีกสิบเก้ามื้อนะครับผมเดี๋ยวย่างไปเบิ่งต้นโครงสร้างดีๆอีกหน่อยเพราะว่ามันมันเป็นใบหยิกจาก จากแมงวีขาวหลายๆพี่น้องกำลังแพร่ระบาด ครับผมหนึ่งเดือนกับอีกสิบเก้ามื้อนะครับผม ใบนะครับผมเบิ่งกลางใหญ่พี่น้อง นะครับใบกลางใหญ่ ยอดอวบใหญ่ดีนะครับผมลำต้นเป็นไงครับเบิ่ง ลำต้นอวบดีพร้อม อวบใหญ่ขนาดเลยนะครับ อวบใหญ่สมบูรณ์กิ่งก้านเบิ่งเบิ่งก้าน กิ่งก้านแบบนี้นะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับผม นะครับผมก็มีอ้ายคนนึงนะครับผม เราเราอยากให้ผมมาเว้าเพราะว่าผมบ่เคยเว้าแต่ว่าผมก็พอรู้อยู่นะครับผมว่า เนี่ย กิ่งก้านเนี่ยก็บ่งบอกถึงความสำคัญของรากนะครับผม ถ้าถ้าก้านใบเนี่ยเขาออกไปได้ไกลขนาดใดระบบหัวเขาจะไปประมาณนั้นพี่น้อง ระบบหัวเขาจะไปตามตามร่มของใบ ระบบรากนะเขาจะเดินไปได้ประมาณนั้นเนี่ยถ้ากิ่งก้านยื่นออกมานี่สมบูรณ์แบบเนี้ย ก็ระบบหัวก็ออกมาได้ไกลขนาดนี้พี่น้อง นะครับผมตอนนี้ก็สมบูรณ์ดีมากเลย กิ่งก้านเนาะพี่น้องบ่ บ่แม่นว่าจะเบิ่งแต่ต้นสมบูรณ์ต้นที่เป็นใบหยิกอันนี้ใบหยิกด่างก็เป็นงามพี่น้องเบิ่ง นะครับผมลำต้นอวบใหญ่ นะครับ ที่นี่เบิ่งพี่น้อง ลำต้นอวบใหญ่ดีใบใหญ่พร้อมนะครับผมพาพี่น้องย่างเบิ่ง หรอเบิ่งลำต้นดู มันหนึ่งเดือนเนี่ยใหญ่กว่านิ้วผมแล้วเบิ่ง นะครับผมเนี่ยใหญ่กว่านิ้วผม พูดหรอพี่น้องอวบคักเลย หนึ่งเดือนสิบเก้ามื้อนะครับ ที่นี่ หนึ่งเดือนสิบเก้ามื้อนะครับผมสำหรับลดต้นทุนนะครับผม ผมจะพามาเบิ่ง ตอนนี้เดี๋ยวคลิปนี้เบิ่งกันเลยดีกว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะมื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า ว่าสิพาเบิ่งหัว เออบ่บ่แม่นหัวบ่รู้ว่ามีหัวไปหนึ่งเดือน นะครับผมเดี๋ยวเบิ่งรากเบิ่งระบบรากสำหรับระบบลดต้นทุนระบบราก ระบบรากตอนแรกเลยนี่ ผม เว้าไว้ก่อนเลยว่าตอนแรก ระบบรากของเขา ฤดูฝนมี มีดีพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเขาสิดีพร้อม ระบบรากนี่ดี นะครับผม เพราะว่าต้นทุนของ ฤดูฝนนี่ โอ้เขาก็มาเบิ่งต้นยากจังล่ะ ต้นนี้ใบมันคุ้มซะนี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้ ต้นที่มันใบบ่คุ้มเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เอาเบิ่งต้นนี้เลยก็ได้เบิ่งต้นนี้ก็ได้เนาะ นะครับ ระบบรากตอนแรกเลยนี่ หน้าฝนนี่ดีนะครับผมดี เพราะว่า มันมันบ่มีอาการชะงักอิหยังนะครับ เพราะว่า ดินก็ชุ่มดินชุ่มก็ เขาก็ไปได้ดีนะครับ ใช่ล่ะ ต้นอยู่ไหนล่ะขุดมาปานนี้แล้ว เอาเอียงมาทางพุ่นติเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับเดี๋ยวเราเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมกันนะครับผมแล้วก็ ว่าระบบ แบบนี้มันเป็นจั่งใดนะครับผม บางคนก็ ยังบ่กล้าที่สิเสี่ยงไปเบิ่งไปเฮ็ดบ่แม่นว่าเสี่ยงไปเบิ่งเสี่ยงไปเฮ็ดนะครับ เสี่ยงที่สิไปเฮ็ด ตอนนี้เขาเป็นหัวพี่น้อง เป็นหัวแต่ว่ายังหัวน้อยนะครับ เป็นหัวผมเห็นหัวนึงแล้วนะครับ โอ้ นี่ ระบบโอ้ระบบรากโอเคพี่น้องคือเขากำลังเป็นหัวพี่น้องไม่ต้องไปเฮ็ด ไม่ต้องขุดออกไปเนาะ <laughs> แต่ว่าดีดีอยู่หรอกพี่น้องดีอยู่ประมาณสองเดือน สองเดือนสิบมื้อสิบห้ามื้อจังซี่เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งเป็นหัวเลย เขาใหญ่กว่านี้อีกนะครับหัวน่ะ หัวใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เบิ่งนี่พี่น้อง นี่เลยหัวน้อยๆเขา ยังเป็นเป็นหัวเลยดิครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่ หนึ่งเดือนกับอีกสิบเก้ามื้อก็เป็นหัวมาแบบนี้ก็โอเคผมว่าดกอยู่ดอกเพราะว่าเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นี่ดกนะครับผมดกผมเคย ผมเคยเอเฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะปี งวดที่แล้วนะเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นี่ขนาดเจอแรงยังดกนะครับ เจอแรงเขาก็ยังดกเลย นะครับผมเอ้า ผมก็ว่า โอเคดอกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ ระบบลดต้นทุนนะผมก็ได้ประมาณนี้ล่ะ ผมก็ว่างามอยู่เด้เนาะ งบประมาณร้อยเดียว ร้อยห้าสิบบาทนะผมผมว่างามอยู่พี่น้องว่าเป็นยังไงครับ เนาะผมก็ว่าผ่านบ่ นะครับผม ลองกล้าไปเสี่ยงเบิ่งจากแปลงลองเบิ่งบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเบิ่ง นะครับผมถ้า พี่น้องสนใจก็นำไปเฮ็ดไปใส่เบิ่งพี่น้อง ผมก็ว่าบ่น่าพลาดดอก นะครับถ้ามาในระแบบนี้แล้ว ในถ้ามาในรูปแบบนี้เนาะผมว่ามันโอเคอยู่เด้ นะครับ ระบบลดต้นทุนงบประมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท เออร้อยห้าสิบบาท นะครับ เนี่ยให้ปุ๋ยทางใบไปสามครั้งสำหรับช่วงนี้ มันมันจะต่างกันอยู่พร้อมเด้พี่น้อง เนี่ยผมให้ไปฮอดช่วงเนี่ยมันยี่ใบใหญ่กว่ากันเด้ ใบใหญ่กว่าเขาเด้ นะผมกับกับสองครั้ง นะผมผมนี่เบิ้งออกออกเลย นะผมเนี่ยเบิ้งให้คือเบิ้งให้ผมได้รู้เลยว่า ปุ๋ยก็ ปุ๋ยถือว่าโอเคปุ๋ยสูตรนี้เนาะเพราะว่ามันโดดต่างกันนะผม ผมก็ให้จำนวนต่างกันไป เนี่ยพี่น้องถือว่าโอเค ระบบลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเล่นกันแล้วเนาะมื้อนี้มันเป็นวันหยุด แต่ว่าผมก็สิเข้าบ้านแล้วล่ะนี่มื้อนี้ผมให้ปุ๋ยแล้วนี่ ผมให้ปุ๋ยทางใบเขารอบที่สามคือทางนั้น นะครับผม เพราะว่าเพิ่งเพิ่งให้มื้อนี้ผมก็เลยว่านับนะผมเพิ่งให้มื้อนี้ผมเลยว่านับรอบที่สามเขาได้แล้ว นะผมทางพุ่น ครับผม เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละบ่ได้ มาติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ไอ้ระบบลดต้นทุนเนี่ยที่พี่น้องที่ไปเสี่ยงเฮ็ดเนี่ยมันที่ได้ประมาณนี้พี่น้องก็ บางคนอยากลอง นะครับผมก็นำไปใช้เบิ่งนะครับ เพราะว่าบางคนยังบ่กล้าลองเพราะว่ามันมันต้องระยะตั้งสิบเดือนจังซี้ สิไปเฮ็ดเล่นๆหัวๆมันก็บ่ได้จังซี้เนาะ นะครับผมเพราะว่า ใส่ปุ๋ยไปเลยจังซี้บางคนน่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าผมก็ มาทดลองมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ลองเบิ่งหาเที่ยมีคนอยากเฮ็ดนำ หรือมีคนที่ทุนหน่อยลองเสี่ยงเบิ่งเฮ็ดแบบนี้ก่อน ครับผมเป็นประโยชน์กับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามพวกเราครับไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ มีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผมคลิปนี้จากโกเกษตรทั้งมวลสวัสดีครับผม